เรากำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่กลัวความล้มเหลว จนไม่กล้าลองอะไรเลยอยู่หรือเปล่า หลายคนนะครับกำลังติดอยู่ในจุดที่อยากเปลี่ยนแปลงชีวิต แต่ก็ไม่กล้าที่จะทำอะไรใหม่ๆ เพราะกลัวพลาดเหมือนในอดีตนะฮะ และสุดท้ายก็ตัดสินใจที่จะอยู่แบบเดิม ถ้ากลัวพลาดจนไม่ได้ก้าวนะครับ เดี๋ยววันนี้นะฮะ ผมจะมานำเสนอ Self Coaching Technique นะครับ ที่จะช่วยให้พวกเราเนี่ยสามารถพูดคุยกับตัวเองได้แบบตรงไปตรงมา แล้วค่อยๆปลดล็อกความกลัวที่เรามีอยู่ในใจแบบไม่ต้องกดดันตัวเองมากจนเกินไปนะครับ สำหรับเรื่องการกลัวนะครับ หรือว่าข้อผิดพลาดต่างๆเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่เข้าใจกันได้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่เคยผิดพลาดมาเยอะๆในเรื่องคล้ายๆกันในอดีตเนี่ย มันก็ไม่แปลกนะครับ ที่จะมีความกลัวแล้วก็ความกังวลในการที่จะต้องทำอะไรใหม่ๆ หรือทำอะไรที่คล้ายๆเดิมๆนั่นเองนะฮะ เพราะว่าในแว็บหนึ่ง เอ่อ ความผิดพลาดมันก็ทำให้เรารู้สึกหวาดกลัวได้นะครับ ว่าในอดีตเราเคยพลาดแบบนี้มา ถ้าเราทำเรื่องนี้ไปมันอาจจะผิดพลาดแบบเดิมหรือเปล่านั่นเองนะครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เราทุกคนมีโอกาสที่จะเจอความรู้สึกแบบนี้ได้ แต่มันก็เป็นเรื่องที่เราสามารถจัดการได้เช่นกัน ผมเตรียมมาแล้วนะครับกับ สิบ คำถาม Self Coaching นะฮะ เพื่อก้าวข้ามความล้มเหลวนะครับ คำถามที่หนึ่งนะฮะ เราถามตัวเองแบบตรงๆกันไปเลยนะครับว่าเราอะกลัวอะไรจริงๆกันแน่ เจ้าคำถามนี้นะครับ มัน มันเป็นการค้นหาว่าไอ้ความกลัวเนี่ย มัน มันมาแบบไหนกันแน่ มันมาแบบคลุมเครือ หรือว่ามันมาแบบเรากลัวอะไรจริงๆกันแน่นะครับ ถ้าเราค้นหาเจอว่ามันเป็นเรื่องอะไรเนี่ย มันจะช่วยให้เรารับมือกับมันได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เอ่อ การกลัวคนดูถูก กลัวไม่มีเงินนะครับ กลัวเสียหน้าเป็นต้นนะฮะ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องถามตัวเองเพื่อค้นหาคำตอบนะครับ คำถามข้อที่สอง ถ้าเราล้มเหลวขึ้นมาจริงๆ มันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอนะฮะ คำถามข้อนี้นะครับ ต้องการให้เราเข้าใจนะ คือความกลัวเนี่ยมันมักทำให้เรารู้สึกเกินจริงนะครับ ถ้าเราลองคิดตามหลักการและเหตุผลเนี่ย มันก็จะเข้าใจได้ง่ายขึ้นว่าล้มเหลวเนี่ยมันไม่ได้ถึงขั้นบัดแบบย่ำแย่นะ ล้มเหลวมันก็เป็นกระบวนการหนึ่งของการเรียนรู้ แล้วก็การพัฒนาตัวเองมันไม่ได้แย่ถึงขนาดที่รับไม่ได้นะครับ หรือมันไม่ได้แย่ถึงขนาดที่จะแก้ไขไม่ได้นั่นเองนะฮะ ตัวอย่างเช่นบางทีถ้าเราทำธุรกิจนะครับ เออ ถ้าไม่รอด แต่เราก็ยังมีเงินสำรองนะ อยู่ได้ หก เดือนนะครับ ถ้าสมมุติเราบอกว่าเราอยากจะออกจากงานเพื่อไปทำธุรกิจส่วนตัว ถ้าไม่ work เราก็ยังอยู่ได้อีก สาม เดือนนะ ช่วงเวลานั้นก็ยังพอหางานใหม่ได้เป็นต้นนะครับ คำถามข้อที่สาม เราอะเคยผ่านความล้มเหลวอะไรมาก่อน แล้วเราสามารถผ่านเรื่องนั้นมาได้อย่างไรนะครับ คำถามข้อนี้เพื่อให้เรากลับไปค้นหาตัวเองกับตัวเองนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเองก็เคยล้มเหลวแล้วก็เคยลุกได้ไม่ใช่เหรอ เออ มันก็มีเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าเอาแต่อารมณ์จับจดอยู่กับความหวาดกลัวหรือหวาดระแวงนั่นเองนะฮะ คำถามตรงนี้เนี่ยผมว่ามัน มันเจอของดีในตัวตนของเราได้อย่างแน่นอนนะฮะ คำถามข้อที่สี่นะครับ มีใครที่เราชื่นชม มีใครนะที่เป็นไอดอลหรือเป็น role model ที่เราชื่นชม แล้วเขาเคยล้มเหลวมาก่อนบ้าง แล้วพวกเขากลับมาได้อย่างไรนะครับ คำถามนี้มันเป็นการเชื่อมโยงกับแรงบันดาลใจ เราอาจจะมีคนที่เราชอบ คนที่เราติดตามนะครับ หรืออย่างล่าสุดนะ สงครามส่งด่วนอย่างเงี้ย คุณก็ดูสิ เขาก็สร้างจาก เอ่อ เรื่องราวที่เป็นเรื่องจริงนะฮะ ของคนที่ประสบความสำเร็จคนหนึ่ง แต่เรื่องราวมันก็แสดงให้เห็นใช่ไหม กว่าเขาจะสำเร็จมาได้ เขาต้องผ่านเรื่องราวต่างๆ ล้มเหลวมาก็ไม่น้อยเช่นกันนะครับ นี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เรามีกำลังใจลุกขึ้นมาฮึกเหิมได้นะครับ คำถามข้อที่ห้า อะไรคือก้าวเล็กๆ ที่เราสามารถเริ่มต้นแล้วก็ลองได้ โดยไม่ต้องเสี่ยงทั้งตัวนะฮะ คือคำถามข้อนี้เนี่ยเป็นการชี้ให้เรามองถึงจุดที่ว่าถ้าอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ย มองแบบ baby step ได้ไหม ก้าวสั้นๆ ก้าวเล็กๆ เพราะว่าการทำอะไรที่มันเล็กๆน้อยๆ เพื่อเป็นการเปลี่ยนแปลงเนี่ย มันจะทำให้เราไม่กลัวมากเกินกว่าเหตุ ความวิตกกังวลก็จะลดลงด้วยนะครับ แทนที่อยากจะคิด เอ่อ ว่าจะลา เอะอะไรจะลาออกเนี่ย อาจจะบอกกับตัวเองก่อนว่าเอาก้าวเล็กๆก่อนไหม ถ้าจะออกไปทำอะไรเองก็ลองทำบางสิ่งบางอย่างในระหว่างที่ทำงานประจำดูก่อน ทำในช่วงวันหยุดดูก่อนไหม ดูซิว่ามันมีความเป็นไปได้หรือเปล่า แล้วเราชอบหรือเปล่าด้วยนะครับ ก็เป็นการลดความเสี่ยงนั่นเอง คำถามข้อที่หกนะฮะ ถ้าเราไม่ลองเลย เราจะพลาดอะไรไปบ้างนะครับ คือคำถามข้อนี้ผมชอบนะ โดยส่วนตัวผมมักจะใช้ในการถามตัวเองเสมอ เพราะว่าถ้าเราเห็นอะไรที่น่าสนใจ แล้วถ้าเราไม่ลองเลยเนี่ย เราจะพลาดอะไรไปบ้างนะครับ คำถามนี้จะชี้ให้เห็นในเรื่องของ ต้นทุนของการไม่ทำ เช่นเราอาจจะพลาดโอกาส พลาดช่องทางดีๆไปนะครับ เนี่ยมันก็อาจจะเป็นตัวหนึ่งที่มาชั่งน้ำหนักให้เราได้เหมือนกันว่า การไม่ลอง การไม่ลองทำนะครับ มันก็เกิดการสูญเสียได้เช่นกันนะฮะ คำถามข้อที่เจ็ดนะฮะ ความกลัวเนี้ยมันคือข้อเท็จจริง หรือมันเป็นแค่สิ่งที่เราคิดขึ้นมาเองนะครับ ข้อนี้จะเป็นการแยกแยะความจริงออกจากความกลัว ที่บางทีเราก็อาจจะแต่งเติมทำให้มันรู้สึกเกินจริงก็ได้นะครับ เช่น อยากจะขายของออนไลน์ แต่ก็กลัวว่าจะไม่มีใครซื้อของ ทั้งๆที่เรายังไม่ลองเลยนะฮะ ดังนั้นอย่าเพิ่งด่วนสรุป อะไรไปก่อนโดยยังไม่ลองนะครับ อย่างผมเองก็ลองทำนะ อีบุ๊ก นะครับ ที่ใช้ประสบการณ์แล้วก็บวกกับการเอา เอ ไอ มาประยุกต์ เพื่อให้คนเนี่ยสามารถพัฒนาภาษาอังกฤษได้ด้วยตัวเองนะครับ ถ้าหมาย หมายความว่า คอนเซปต์ของหนังสือเล่มนี้มันมาจาก pain point ของผมด้วย แล้วก็ทีมงานด้วยว่า จริงๆแล้วการเรียนภาษาอังกฤษแบบที่เราเห็นในบ้านเราเนี่ย มันไม่ค่อย work นะ แต่เราก็อยากจะนำเสนออีกหนึ่งวิธีการที่เป็นทางเลือก ก็ผมก็ไม่ได้คิดว่าจะขายได้กี่เล่มนะ ผมแค่อยากทำอ่ะ เพราะผมคิดว่ามันมีประโยชน์ แล้วก็ผมได้ทดลองกับกลุ่มทดลองเล็กๆที่เป็นลูกศิษย์แล้ว มัน มันใช้ได้จริงๆ ก็เลยลองทำขายดูในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ก็ด้วย ด้วยความที่เราไม่ได้ต้องการ เอ่อ กดดันตัวเองในเรื่องของยอดขายใช่ไหมครับ มันก็มาเกินเป้าหมายนะครับ ก็ได้ราวๆร้อยเล่มนะฮะ ตอนนี้นะครับ ก็ถือว่าเนี่ยฮะ มันเป็นการลองก่อน ส่วนมันจะไปได้ไกลมากกว่านี้ไหม เราอาจจะต้องมาปรับเปลี่ยนวิธีการหรือกลยุทธ์ในการขายระหว่างทางก็ยังได้นั่นเองนะครับ คำถามข้อที่แปด ถ้ามีคนที่รักเราอยู่ตรงนี้ เขาจะพูดอะไรเพื่อให้เรากล้ามากยิ่งขึ้นนะครับ คือมันเป็นการทำให้เรานึกถึงคำปลอบใจและกำลังใจถึงคนที่เขาเชื่อมั่นในตัวเรานะครับ อ่า บางคนก็พร้อมที่ให้กำลังใจเราก็มีนะนะครับ คำถามข้อที่เก้านะครับ ถ้าเราอายุ แปดสิบ นะฮะ แล้วมองย้อนกลับมานะครับ เราจะเสียใจไหม ในเรื่องที่เราไม่ลองนะ เออ อันนี้ชี้ให้เห็นถึงอนาคตนะ ถ้าคุณไม่ทำตอนนี้ แล้วพอคุณแก่ตัวไปอ่ะ คุณจะเสียดายไหมนะครับ คำถามที่ข้อที่สิบ คำถามข้อสุดท้ายนะครับ วันนี้เรากล้าแค่ไหน ที่จะทำอะไรเพื่อตัวเองสักหนึ่งอย่างนะครับ คำถามนี้มันเป็นการปิดท้ายด้วยการเชื้อเชิญให้เราลงมือทำในสิ่งเล็กๆนะฮะ เพราะการเปลี่ยนแปลงนะครับที่ยิ่งใหญ่มันจะต้องเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ การเปลี่ยนแปลงเล็กๆเสมอนะครับ เช่นคุณอาจจะลองโพสต์บทความลองหาข้อมูลอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ผมอยากจะให้เราเห็นนะว่าความกลัวเนี่ยมัน manage ได้นะครับ เราไม่ควรจะปล่อยให้ความกลัวเนี่ย ขโมยเป้าหมาย ขโมยความต้องการของชีวิตเราไปนะครับ เราก็ไม่ ไม่ได้ถึงขนาดต้องเป็นคนกล้าบ้าบิ่นนะ เราก็ยังคงมีความกลัวอยู่ได้ แต่บริหารจัดการมันให้ดีก็แล้วกัน เราสามารถใช้ Self Coaching Technique นะครับ เพื่อบริหารจัดการความกลัวเหล่านี้ได้นะครับ แล้วก็สร้าง Action Plan เล็กๆขึ้นมา เพื่อเผชิญหน้ากับมันนะฮะ อย่าปล่อยให้ความล้มเหลวนะครับ มันเป็นคำถามกวนใจในสมองเรานะครับ เรามีโอกาสดีๆ รอเราอีกมากมายนะฮะ ให้เราก้าวไปค้นหาแล้วก็ก้าวไปลอง ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ ความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันเรื่องพวกนี้มันรับมือกันได้ และเราก็ไม่จำเป็นต้องตกเป็นทาสของความกลัว โดยเฉพาะความกลัวที่เราคิดขึ้นมาเองนั่นเองนะฮะ สำหรับใครที่สนใจนะครับ Self Coaching Technique อยากจะให้ผมเอามาช่วยในเรื่องไหนก็สามารถ Inbox มาได้เช่นกัน วันนี้ลาไปก่อน ติดตามรายการพี่เลี้ยง Online กันได้ ทุกสัปดาห์นะครับ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ